สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่จะมาพูดถึงประโยชน์ของการแชร์นะคะ เอ๊ะ เราแชร์เนี่ย เราจะได้ประโยชน์อะไรนะคะสำหรับการแชร์นะคะ มันก็จะมีทั้งการที่เราแชร์ของเรา และแชร์ของเพื่อนๆท่านอื่นนะคะ การแชร์โพสต์ การแชร์รูปภาพ การแชร์ข้อความ การแชร์คลิปวิดีโอนะคะ ต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะได้ประโยชน์อะไรนะคะ สิ่งแรกที่เราจะได้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้บุญนะคะหนึ่งเราได้บุญเลยทำไมถึงว่าได้บุญเพราะอะไร เพราะว่าเรานะคะไม่ได้รู้ทุกเรื่อง เพื่อนๆบางคนน่ะเขาจะทำคลิปที่มีประโยชน์นะคะ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขาทราบนะคะ หรือจะเป็นข้อความที่ให้ความรู้นะคะ ถ้าเราแชร์ออกไปเราก็จะเป็นการส่งต่อความรู้นะคะ สิ่งที่เราได้แน่ๆคือได้บุญนะคะสองนะคะ เราจะเพิ่มการเข้าถึงค่ะ เพิ่มการเข้าถึงของเราง่ายๆด้วยการแชร์นะคะ และ 3 นะคะ เราจะเพิ่มการมีส่วนร่วมหรือว่า engagement นั่นเองนะคะ 3 สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยนะคะ 1 ได้บุญนะคะ 2 ได้เพิ่มการเข้าถึงนะคะ 3 ได้เพิ่มการมีส่วนร่วมหรือว่า engagement นั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปไหนที่ดีมีประโยชน์หรือว่าข้อความไหนที่ดีมีประโยชน์นะคะ สามารถแชร์ออกไปได้ไม่ผิดกฎนะคะ ไปแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ